สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมผู้ใหญ่ถือเมืองคนดีครับวันนี้นี่เราอยู่อยู่ที่ภูเวียงตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับท่านผู้ชมครับที่จะนำนักท่องเที่ยวมาผ่อนคลายกับความสวยงามท่ามกลางธรรมชาตินะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับผม
คือแบงค์ครับผมเป็นประกอบใจดีครับ
คุณแบงค์ปกรณ์ชัยฤทธิ์ครับขอตัดกลับมายังชุมพรและภาคใต้ครับแล่งใต้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ มีสวนดอกไม้ที่สวยงามมากนะครับวันนี้อยากจะสัมภาษณ์นะครับเจ้าของ ภูเวียงแห่งนี้นะครับว่า ที่มาของการสร้างนะครับ อะไรคือแรงบันดาลบันดาลใจของการสร้างนี้ครับ
อ่าเรียกว่าได้ได้ก็คือข้อแรกเลยถ้าอาชีพเสริมครับอาชีพเสริมเพื่อได้เลี้ยงครอบครัวในข้อแรกเลย
นี่ท่านผู้ชมครับอาชีพเสริมครับแต่ไม่ธรรมดาอาชีพเสริมในการลงทุนนี้นี่ใช้ทุนในการใช้เท่าไหร่ครับ
ครับอาชีพเสริม อ่ามาพอสมควรครับผม
อืมคิดเอาแบบอย่างต้นแบบในการสร้างมาถึงไหนหรือว่าจะทำกินเองนะครับ
อ่าเริ่มจากแต่ผมชอบไปเที่ยวทางภาคเหนือครับไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายซึ่งไปเห็นสวนดอกไม้ก็ ซึ่งก็มองเห็นว่าการที่เราจะเปิดสวนดอกไม้ซึ่งเก็บบัตรเข้าชมเนี้ยมันเป็นรายได้เสริมได้ซึ่งก็ได้ไปไปก๊อปได้ไงไปก๊อปกล้องมา
อืม อืม
ซึ่งมาเอามามาประยุกต์ใช้กับบ้านเราเองครับผม
ในเสน่ห์ของที่เนี่ยครับถามว่าในเสน่ห์ของภูเวียงเนี่ยฐานจะเอาตรงไหนนอกจากดอกไม้ที่เราไปก๊อปของเขาแล้วซึ่งอยากจะเป็นของตัวเองที่จะที่จะนำเสนอตรงไหนครับ
ตอนนี้ผมก็มีนอกจากดอกไม้แล้วก็มีวิววิวข้างหลังก็เป็นเป็นภูเขาซึ่งมันมันหาชมยาก
อืม อืม
ครับก็วิวภูเขาเป็นวิวดาว
เป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำตกที่สวยงาม
ใช่ครับใช่ผม
นะครับในเรื่องดอกไม้ครับเรา ไปซื้อดอกไม้ลงทุนนี่ เป็นปริมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าตรงนกก็ เป็นเป็นแฟนก่อนครับ
อืมระยะระยะเวลาในการในการอยู่ของดอกไม้ครับ
ระยะเวลาในการอยู่ก็
ความคงทน
อ่าอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
อืม
หลังจากที่ว่าเป็นดอเสร็จแล้วถึงว่าดอเที่ยวโรยประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ครับผมประมาณสามสิบวัน
ในอนาคตข้างหน้าครับเพราะว่าเราเพราะเรามันมีเวลาจำกัดในการในการนำเสนอวางแผนในการที่จะให้นักท่องเที่ยวมาในไปตามแบบนี้ครับ
อ่าวางการวางแผนอ่าโปรโมทตามสื่อต่างๆเลยครับตามตามโซเชียลต่างๆตาม
อืม
TikTok ก็ดียิง เอส ก็ดีครับ
ในช่วงเดือนครับช่วงเดือนที่ว่าดอกไม้อ๋อเลยเราต้องการให้นักท่องเที่ยวมามาเที่ยวครับช่วงเดือนไหนครับ
อ่าช่วงเป็นปลายปีครับผมปลายปีปลายปลายประมาณกลางปลายปลายเดือนธันวาจนถึงปลายเดือนมกราคมนี้ครับ
ปลายปี ปลายเดือนธันวาถึงปลายเดือนมกรานะครับท่านก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้มีอะไรบริการบ้างครับในช่วงที่นักท่องเที่ยวมาครับ
มกรา อ่าในในในตัวของส่วนผมจะมีมีเป็นคาเฟ่ครับผมเป็นคาเฟ่ในคาเฟ่จะมีค่ายน้ำอาหารครับ
อืม อืม
สามารถนักนักท่องเที่ยวที่มามาพักร้อนมาลงทองได้ตรงนี้ครับ
อืมนะครับก็นอกจากเรามาถ่ายรูปเรามาเที่ยวอ่าก็มีอาหารบริการ
ใช่ครับ
นะครับในในส่วนอื่นเรามีกิจกรรมให้มั้งครับ
ก็มีมีเก้กับมีห้ายาเกะด้านหน้าครับมีห้ายาเกะตรงนี้
อืม ให้ยาแก้มีมีมีสัตว์ด้วย
ครับมีมีเกะด้วยครับใช่ครับ
มีแกะ อ่านะครับแล้วก็ในในการที่เข้ามานะครับเคย ในเรื่องของการตักตุ้งเนี่ยครับ ไม่มีแคมปิ้งนี่ยังไม่มี
กางเต็นท์ครับ ไม่ไม่มีกันจะไม่
อืม
คิดไว้เหมือนกันแต่ว่าตอนตอนนี้ยัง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 ไม่ทำเพราะว่า
อืม
ผมไม่สามารถดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวได้ในการกางเต็นท์เนี่ย
อืมอืม
เพื่อเพื่อมันจะอาจจะมีสัตว์มีพิษได้พออยู่ข้างห้องตรงนี้
อืมนะครับในครั้งเนี้ยที่เราเปิดเนี่ย ที่พอใจก็พอใจกับที่ตัวเองทำรอบตอนนี้ไหมครับ
ครับผมมารอบนี้พอใจมาครับคือบอกว่าความเล่นพอในระดับนึงคือพอใจ
อืม การตอบรับของนักท่องเที่ยวที่มารอบรอบที่แล้ว
การรอบนี้ดีกว่า
รอบนี้ดีว่านะครับรอบหน้านี่เราจะวางแผนก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก่อน
ใช้ไปอันบันพอแรกเลย
นะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็มีมีได้เพิ่มไหมครับรอบหน้า
รอบหน้าก็คอนเซ็ปต์เดิมผมก็มีดอกดอกไม้เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะ
อืมให้มาถ่ายรูป
อามาถ้ารูปแต่ปรับเปลี่ยนจากจากดอกดอกดอกไอ้มาเกรคัตเตอร์ไปเป็นดอกอื่นการการจะโตตอนแรกยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมต้องดูสภาพอากาศปลายปีนี้ก่อนว่ามันสามารถปลูกเป็นโตได้ได้บ้างมัน
อ๋อ อืม อืมถ้าสั่งดอกไม้นี่สั่งมาจากไหนครับ
อ่าดอกไม้มาจากเชียงใหม่เชียงรายสุพรรณมาละมาจากหลายที่ครับแล้วแต่แล้วแต่ดอกดอกในอยู่แค่ไหนเขาพอกันแค่ไหน
ในในความรู้สึกคุ้มไหมครับกับกับการที่เราสั่งดอกไม้มาเยอะๆเลยกับตามนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการกับเราครับ
อ่าถ้าพูดในในในส่วนความคุ้มไม่ในในในปีนี้คุ้มกับปีคุ้ม
ผมรู้สึกว่าคุ้มนะ
ตัวคุ้มกับตรงนี้
คนจะมา เก็บเงินในลักษณะไหนกับการเข้ามา
อ่ามีมีบัตรมีเก็บบัตรข้าว
มาต้องซื้อบัตร
มาถึงถือบัตรกับอ่าผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กสี่สิบบาท
อืม ผู้ใหญ่ห้า
อ่าแต่ว่าเด็กเด็กเล็กจะไม่ไม่คิด
อืมผู้ใหญ่ห้าสิบบาท
เด็กยี่สิบ
เด็กยี่สิบ
กับเด็กเล็กต่ำกว่าเจ็ดขวบไม่คิด
อ่ะการจองล่วงหน้ามีไหมครับจองล่วงหน้าเพื่อที่จะมาทุกกับเอาได้ไปเลย
อ่า ไม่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 มีครับตรงนี้ไม่มีไม่ไม่ต้องมามาถึงกันกับถือบัตรหน้างานได้เลย
มาที่นี่อย่างเดียว อืม ในการเข้ามา ลำบากไหมครับถ้าเรามองใน
ถนนถนนหนทางค่อนข้างลำบากกับเพราะว่า
อืม
วันนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวมาการสัญจรมันตกนะซึ่งถนนหนทางค่อนข้างจะแคบตรงนี้แต่ก็อยากฝากถึงถึงหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเนี่ยว่าเออถ้าว่าเป็นไปได้ว่าให้ขอให้ช่วยขยายถนนให้ง่ายกว่านี้ตรงนี้
อืม นอกจากนอกจากที่ภูเวียงแห่งนี้นะครับบริเวณของตำบลบางสวรรค์ที่สามารถที่จะนักท่องเที่ยวมาที่นี่แล้วไปเที่ยวที่อื่นตรงนี้มีเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อื่น
โอ้มีมีมีครับผมอ่านอกจากของผมภูเวียงแล้วก็มีทางน้ำพุดครับผมแล้วก็มีพวกโขงและพวกโขงมาวันเป็นเป็นคลองน้ำไฟ
ทางพูด
ตรงนี้แต่เราเอาผ้ามากันเล่นน้ำ
อืม อืมอ่ามาเล่นน้ำแล้วก็มีวัดตรงนั้นนะครับที่วัด
ได้ครับ อ่ามีมีมีวัดกับวัดวัดบางสวรรค์กับวัดโคกราเป็นจุดที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน
อืมก็แสดง
สามารถไปไหว้ไหว้ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ตรงนี้
ก็แสดงว่าเรานอกจากมามาตำบลบางสวรรค์เป็นตำบล
ครับผม
สามารถที่จะเที่ยวมาภูเวียง
ครับผม
ชมความสวยงามดื่มด่ำกับธรรมชาติแล้วเราก็จะไปไหว้พระตามวัดได้ด้วยไปอาบน้ำได้ด้วยเออก็มีหลายที่ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเรามาภูเวียงแห่งนี้แล้วจะถ่ายรูปกับดอกไม้แล้วมาดูน้ำตกอย่างเดียวครับมันมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับที่เราจะมาเช็คอินที่จะเราจะมา
ครับผมครับ ได้ครับเล่นเล่นได้ครับได้ครับเก๋ๆตรงนี้ ได้ครับ ได้ได้ได้ครับ
ดื่มด่ำกับความเป็นธรรมชาติที่ความเป็น ความสวยงามนะครับของของของพื้นที่นี้อยากจะฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมครับที่ชม รายการที่เราเราจะทำในตอนนี้ครับ
เอ่อ จะจะฝากให้ท่านผู้ชมคอยติดตามตามเพจอะไรเพจภูเวียงครับผมเพจอะไรภูเวียงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนได้จะเปิดของในของปีหน้าครับผมฝากไว้ให้ติดตามกันครับผม
อ่า อืม ในในหนึ่งปีนี้ไม่ได้มาตลอดใช่ไหมครับไม่ได้เปิดตลอด
ไม่ครับหนึ่งปีเปิดหนึ่งเดือนครับ หนึ่งปีเปิดหนึ่งเดือน
หนึ่งปีหนึ่งเดือนท่านผู้ชมครับ
ครับผม
มันไม่จะมีโอกาสบ่อยๆไม่ได้มาทั้งปีหนึ่งปีหนึ่งเดือนกับความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติภูเขาและดอกไม้แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ
ใช่ครับ
ให้ฐานได้ชมได้เที่ยวในตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของหลายนะครับที่ทำให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านครับได้ทราบถึงว่าในตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวดีๆที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาในบริเวณนี้ในอนาคตแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนบริเวณนี้
ทำให้มีรายได้ด้วย
เออและมีรายได้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับการมาเที่ยวของภูเวียงนะครับพวกเราก็ได้ประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็ในโอกาสหน้านะครับผมเชื่อเหลือเกินว่านักท่องเที่ยวก็จะรู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมาเที่ยวที่นี่มากยิ่งขึ้นเพราะหนึ่งปีมีครั้งเดียวพบกันที่นี่ที่ภูเวียงผมผู้ใหญ่ศรีเมืองคนดีขอบคุณครับสวัสดีครับ